งานเข้าอีก กรมสรรพากรจะเข้าตรวจสอบพิมรี่พาย ตรวจสอบข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้า เมื่อวันที่ 10 มกราคม 2564 พบว่า นางสาวพิมรดาภรณ์ เบญจวัฒนพัฒน์ เป็นกรรมการและผู้ถือหุ้นใหญ่ในธุรกิจเสริมความงามอย่างน้อย 2 แห่ง ได้แก่ 1. บริษัทพิมรี่พายสกินแคร์จำกัด จดทะเบียนเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน 2562 ทุนปัจจุบัน 1 ล้านบาท แจ้งประกอบธุรกิจ กิจกรรมคลินิกโรคเฉพาะทาง ตั้งอยู่ที่ 345/1 ซอยงามวงศ์วาน 47 แยก 42 ชินเขต 2/40 แขวงทุ่งสองห้อง เขตหลักสี่ กทม. ปรากฏชื่อนางสาวพิมรดาภรณ์ เบญจวัฒนพัฒน์ และนายสานิต สนองเกียรติ เป็นกรรมการ รายชื่อผู้ถือหุ้นล่าสุด เมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม 2562 นางสาวพิมรดาภรณ์ถือหุ้นใหญ่สุด 6,000 หุ้น 60% นายสานิตถือหุ้น 3,500 หุ้น 35% และนายธนิต ณภาดล ถือ 500 หุ้น 5% ยังมิได้แจ้งงบการเงิน 2. บริษัทพิมรี่พายคอสเมติกจำกัด จดทะเบียนเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน 2562 ทุนปัจจุบัน 1 ล้านบาท แจ้งประกอบธุรกิจการขายส่งเครื่องสำอาง ตั้งอยู่ที่เดียวกันกับบริษัทพิมรี่พายสกินแคร์จำกัด ปรากฏชื่อนางสาวพิมรดาภรณ์ เบญจวัฒนพัฒน์ และนายสานิต สนองเกียรติ เป็นกรรมการ รายชื่อผู้ถือหุ้นล่าสุด เมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม 2562 นางสาวพิมรดาภรณ์ถือใหญ่สุด 6,000 หุ้น 60% นายสาธิตถือ 3,500 หุ้น 35% และนายธนิต ณภาดล ถือ 500 หุ้น 5% ยังมิได้แจ้งงบการเงิน ขณะที่นายสานิตปรากฏชื่อเป็นกรรมการบริษัทอีกอย่างน้อยหนึ่งแห่ง ได้แก่ บริษัทพิมรี่พายแอนด์เฟรนด์จำกัด จดทะเบียนเมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2563 ทุนปัจจุบัน 1 ล้านบาท แจ้งประกอบธุรกิจร้านขายปลีกเครื่องสำอาง ตั้งอยู่ที่เดียวกันกับบริษัทพิมรี่พายสกินแคร์จำกัด ปรากฏชื่อนายสานิต สนองเกียรติ นายธนิต ณภาดล และนายทัศพลชัยชนะเมธี เป็นกรรมการ รายชื่อผู้ถือหุ้นล่าสุด เมื่อวันที่ 9 กันยายน 2563 นายสานิตถือหุ้นใหญ่สุด 6,000 หุ้น 60% นายธนิต ณภาดล ถือ 3,000 หุ้น 30% และนายทัศพลชัยชนะเมธี ถือ 1,000 หุ้น 10% ยังมิได้แจ้งงบการเงิน ทั้งหมดคือข้อมูลทางธุรกิจของพิมรี่พาย เท่าที่สืบค้นได้ในขณะนี้ เห็นได้ว่าบริษัททั้งสองแห่งเพิ่งตั้งในปี 2562 และประกอบกิจการเกี่ยวกับเครื่องสำอางเป็นหลัก ตรงกับที่เจ้าตัวเคยโพสต์ในเฟซบุ๊กหรือไลฟ์สดขายเครื่องสำอางมาก่อนหน้านี้จนล่าสุดมีข่าวกรมสรรพากรจะเข้าตรวจสอบภาษีเงินได้จากการทำธุรกิจออนไลน์ ภาษีขายของออนไลน์ของพิมรี่พาย เพราะหลังจากที่มีประเด็นดราม่าพิมรี่พายก็ได้มาไลฟ์สดขายของ มีคนเข้ามาดูกว่า 500,000 คน และปิดการขายกว่า 16,000 กว่าออเดอร์ ภายใน 1 ชั่วโมงเศษ อาจทำรายได้เป็นหลักล้าน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว .com